อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆวันนี้มาดูกันค่ะ ไพ่สามไม้เท้าหัวตั้งนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีงานดีๆเข้ามาให้ทำแล้วก็มีเกณฑ์เดินทางระยะใกล้ๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานนั้นค่ะ ไพ่ The Chariot หัวกลับนะคะ คุณจะมีชัยเหนือคู่แข่งศัตรูไม่ว่าจะเป็นศัตรูในเรื่องใดก็ตามค่ะ ไพ่ Queen of Wands นะคะ คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองในอาชีพการงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นระดับเจ้านาย หรือว่าได้เป็นเจ้าของกิจการค่ะ ไพ่ The Sun นะคะ หัวกลับ คุณจะมีชื่อเสียงรุ่งโรจน์นะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมือขึ้นไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใดเนี่ย คุณจะได้สิ่งนั้นแน่นอนค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นสิ่งที่คุณปรารถนามานานแล้ว แล้วก็มันยังไม่ได้สักที ตอนนี้สิ่งที่คุณปรารถนาทั้งหมดในอดีตนะคะ จะกลับคืนมาหมดเลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าพลังงานเหล่านี้เป็นเรื่องราวของคุณ คุณจูนรับได้นะคะ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้าคุณรักใครปรารถนาดีต่อใคร ก็แชร์กระจายไปให้เขานะคะ ถ้ากดใจกดติดตามอาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจ ทุกภพทุกชาติไปเลยค่ะ